วันที่ แปด ในเซิร์ฟเวอร์ หกสองสี่ มีอะไรอัปเดตกันบ้าง คลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนนะครับทุกคนก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปไปในวันที่หกนะครับทุกคนผมขอเฉลยนะตามจริง ไอ ดี นั้นไม่ใช่ของน้องต้นเป็นอย่างใดนะครับทุกคนแต่เป็นของจานน็อตนั่นเองนะครับผมนะบางคนที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นของจานน็อตนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวันที่แปดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์หกสองสี่ทุกคนดูกันนะซึ่งเซิร์ฟเวอร์หกสองสี่เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่จานน็อตลงแบบจริงจังนะครับผมเพราะว่า น่าจะเป็นเซิร์ฟ สุดท้ายแล้วมั้งที่จานน็อตจะเล่นนะนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมก็รอดูกันไปนะผมมาอัปเดตอันดับพลังก่อนละกันตอนนี้อันดับพลังจานน็อตก็อยู่ที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะผมอยู่ที่หกแสนนะครับทุกคนถือว่าไวแบบมากๆนะอันดับสองนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนไทยหรือเปล่านะคุณมาวลิกนะครับผมเออไม่แน่ใจว่าคนไทยหรือเปล่านะครับผมตรงนี้นะก็เหมือนจะไม่ได้ on มาสิบแปดชั่วโมงนะผมคนนี้นะอันดับสามเป็นคุณฟิลิปนะไม่แน่ใจว่าคนไทยหรือเปล่านะครับทุกคนแต่อยู่กิลด์เดียวกับจานน็อตนะอันดับสี่ ดี เอ็น แซด วาย นะครับผมอันดับห้าซาสกิหรือน้องสมาร์ทเองนะครับผมและอันดับหกคือ อาร์ แอล หรือคุณลิลินเองนะครับผมและอันดับเจ็ดก็เป็นโตเซอร์แบบแปดซุปเปอร์แหวนนะครับผมไทเกอร์คนนี้ก็อยู่เซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งเก้าก็เรานะครับทุกคนตรงนี้นะ และก็ แอล วี เก้าเก้าเก้า นะแต่ละคนก็ชื่อค่อนข้างไม่ค่อยคุ้นเลยนะครับทุกคนตรงนี้นะในเซิร์ฟเวอร์หกสองสี่นะครับผมส่วนผ่านด่านตอนนี้จานน็อตอยู่ที่หนึ่งนะครับทุกคนตัวละครสุดเก่งก็อยู่ที่หนึ่งนะครับเป็นเจ้ายุง part สองทุกคนพลังที่แปด สองแสนแปด ขออภัย สองแสนแปด คือเดือดจะจัดและกิวอันดับที่หนึ่งนะครับทุกคนเป็นกิวของคุณเจนั่นเองนะอืมใครสนใจเข้ากิวก็ทักไปหาคุณเจนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน พี วี พี นะครับทุกคน ว่าตอนนี้จานน็อตเหลือรอบผมตีสองรอบนะเดี๋ยวผมจะไปตีเอาอันดับหนึ่งคืนนะครับทุกคนแล้วก็ตีคนในเซิร์ฟเวอร์ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะแต่ผมขออัปเดตกิจกรรมหน่อยในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้กิจกรรมวันที่แปดก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะตรงนี้ก็มีกิจกรรมตรงนี้ก็เป็นเดินหน้าลานประลอง rank Gold นะครับผมก็น่าจะเปิดวันนี้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็มีห้องวิจัยทะลวงปกติอันนี้ก็ทัตสึมากิกิจเติมเกลวินเข้ามานะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปกติ ฟึบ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  ก็น่าจะเป็นกิจปกตินะตรงนี้ เออผมขอส่องหน่อยละกัน แล้วไอ้กิจตัวแดงอยู่ตรงไหนเอ่ย <laughs> คือผมจะมาดูกิจตัวแดงไว้ทุกคนวันนี้นะ เพราะว่าเหมือนจานน็อตจะได้ตัวแดงมาหรือยังยังไม่ได้ไอ้ ลูกแก้วเลือดคิงมาเหรอผมขอดูก่อนนะ เออตัวแดงตัวแดงอยู่ตรงไหนวะทุกคน อยู่ตรงไหนวะที่มันเปิดตัวแดงอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำไมผมไม่เจออะ หรืออยู่ในโบนัสฟึบฟึบ เฮ้ยกิจตัวแดงมันหายไปไหนทุกคนหรือวันนี้มันสรุปผล ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะวันนี้สรุปผลหรือเปล่า <laughs> ทุกคน โอ้ โห โอ้ย ทุกคนก็จะดูกันไปนะครับผมตรงนี้นะแต่ผมหากิจตัวแดงไม่เจอจริงนะทุกคน เลยไม่รู้เลยว่าตอนนี้จานน็อตเปิดไว้ทั้งหมดแล้วกี่ใบอะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้ามันหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะวันนี้นะเพราะว่าที่หนึ่งในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะได้เป็นลูกแก้วเว้ยแบบเรียกลูกแก้วคิงเว้ยแต่ผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะผมเลยไม่รู้เลยว่าจานน็อตเปิดไปแล้วกี่ใบนะตรงนี้นะแล้วก็วงล้อตอนนี้ก็จานน็อตก็เหมาไป หนึ่งวงล้อนะครับผมดูซิว่าจัดตัวอะไรมาอ๋อจานน็อตทำไปแล้วผมก็ตาถั่วแสดงว่าตอนเนี้ยจานน็อตได้ที่หนึ่งนะครับทุกคนในกิจกรรม สุ่มตัวแดงในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะก็ต้องยินดีกับจานน็อตด้วยนะผมก็จัดเป็นคิงเฉพาะสามดาวนะซึ่งแม่งโกงมากทุกคนในเซิร์ฟที่ไม่มีแฟตนะแต่ถึงมีแฟตก็โกงจริงนะครับทุกคนสำหรับคิงนะเพราะว่ามันทำให้เพื่อนอึดขึ้นด้วยนะแล้วก็เป็น จี โฟร์ เหมือนเดิมทุกคนลูกรักจานน็อตนะแต่ไม่รู้จะจัด จี โฟร์ part สองหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันไปแล้วก็โอ้โหงอกเกริวมาเลยทุกคน ตัวที่แปดงอกเกริวมาแล้วครับผมแล้วก็มีคิงลากแรกเลยนะตรงนี้ก็เอาไว้ปลดพลังนะครับผมแล้วก็เป็นยุง จี โฟร์ ทัตสึมากินะผมโอ้โหแต่ละตัวตึงๆทั้งนั้นทุกคนไปดูในเฮาส์หน่อยละกันนะครับผมวันนี้จานน็อตโอ้โห สุดยอด ฟิกเกอร์อยู่ถูกกลุ่มที่หกนะครับทุกคนตรงนี้ก็กลุ่มที่เจ็ดต้องเวลหกสิบนะตอนนี้เราเวลห้าสิบหกนะก็รอกันไปก่อนห้องวิจัยก็ตอนนี้ก็ใช้เป็นคอยุติธรรมนะครับผมแล้วก็ใส่ได้คอหนึ่งนะเดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าใส่คออะไรดีอะขอดูหน่อยว่าคอไหนเพิ่มพลังเยอะๆนะครับผม อาจจะต้องรอคอเด็กเลยมั้งทรงนี้นะ ไหนดูซิเรามีกล่องเลือกแบบคอไหนเยอะๆหน่อย ฟึบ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 ขอซ่องหน่อยขอซ่องหน่อยเขาใส่คอไหนดีใส่คอไหนดีใส่คอเกริวละกันตรงนี้เพิ่มพลังมาไหนผมขอเปิดพลังเลยนะครับทุกคนช่วงนี้เปิดไปโอ้โห แปดแสนเก้าครับผมเปิดพลังไปตรงนี้นะ เฮ้ย โคตรเดือดนะตอนแรกผมคิดว่าหกแสนนี่เดือดนะแต่พลังไปราวประมาณแปดแสนเก้าเกือบเก้าแสนนะครับผม สุดยอดทุกคนผมบอกเลยว่าสุดยอดตรงนี้นะเออ อัพได้อีกปะถ้าอัพได้อีกไหมตรงนี้คือบอมมันไม่ได้ปั้นนะทุกคนตรงนี้นะคือเนี่ยหลักๆก็คือปั้นเนี่ย สองสามตัวเนี่ยคือพลังเยอะๆนะเออส่วนสองตัวนี้ก็พลังง่อยๆครับทุกคนคือเอามาประดับทีมนะผมว่าทะลุแปดแสนได้นะครับผมตรงนี้นะ มาทุกคนผมพาไปลุยใน พี วี พี เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ ไอ ดี จานน็อตนะเดี๋ยวจะตีทั้งหมดเลยนะเอาก่อนอื่นผมขอตีอันดับหนึ่งคืนมาก่อนนะครับผมตอนนี้จานน็อตก็จัดทีมประมาณนี้นะโอ้โห ดูทีมจานน็อตดิทุกคนเอาจัดทีมประมาณนี้พอนะ จัดทีมประมาณนี้พอทีมแบบจานน็อตเลยนะครับผมขอซัดกันน้องสมาร์ทซาสกินะโอ้โหก็ยึดอันดับหนึ่งคืนแล้วผม ไม่มีคอนะครับทุกคนไม่มีคอแต่ก็ไหวนะผมยุงปาดไปอย่างนี้โอ้โห ปาดแถวหน้าทะลุแถวหลังครับผมแล้วก็ยุงปาดไปต่อจาก passive ของคิงไล่ ulti มาโอ้โหปาดใส่ยุงของน้องสมาร์ทซาสกิมายังไงและคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาเสียงแห่งความหวังครับผมโอ้โหผู้ชมสามดาวมันจะ buff กระหน่ำแดงทั้งทีมนะผมบอกก่อนคือเดือดมากแล้วดูลูกน้องดรจีนัทตีไปสามร้อยครับผมระเบิดเป็นจักรกลจากสมาร์ทซาสกิซัดคืนมาบึ้มมาอือยังไงยังไงยังยืนกันได้อยู่ครับผมแต่จังหวะนี้ยุงปาดคืนมาไม่เข้าครับผมเพราะว่าติดเออเขาเรียกว่าอะไรวะเลือดขาวนะครับทุกคน และคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาผมตีธรรมดาไปเพราะมีลูกไฟใช้นะราชาตดินพิโลฝั่งน้องสมาร์ทซัดคืนมาโอ้โหสี่หมื่นหกพัน damage ครับผมดวงต่อยธรรมดามาแปดหมื่น damage ยังไงระเบิดกันไปแล้วก็ตีไปครับผมโอ้โห ตะกแตตีสองแสนทุกคนนี่ครับผมโอ้โหไอ้นี่ตีสี่แสนแล้วดาวจรวดจากยุงของจานนอตปาดไปตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผมสมาร์ทซาสกิยึดอันดับหนึ่งคืนมานะครับทุกคนไหนขอดูดิว่าตีใครต่อดีเออตีใครต่อดีนะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะจะตีกับอันดับสองอันดับสองผมเห็นแวบๆแต่ไม่รู้หายไปไหนแล้วอันดับสองอยู่ไหนวะเอออันดับสองอยู่ไหนอันดับสองอยู่ไหนอันดับสองตีคุณเจดดีป่ะวะอันดับสองอยู่ไหนนี่คนนี้นี่นี่อันดับสองทุกคนขอซัดกันอันดับสองเลยละกันนะครับผมแบบไม่มีคอนะจังหวะนี้โอ้โหเขามีทัตสึมากิร่างสองเลยนะ <laughs> ล้อเล่นนะผมเป็นทัตสึมากิ ยู อาร์ นะครับทุกคนตัวนี้แล้วฝั่งสี่เงาเขาซัดคืนมาก่อนใส่ยุงแล้วผมคันคันคืนจิตบทคีมาบึ้มมาโอ้โหห้าแสน damage ครับผมแล้วก็ฟูบุกิเป่าไปต่อโอ้โหเขาเปิดมาก่อนอย่างนี้เราเสียเปรียบนะครับทุกคนตรงนี้และดาวจรวดปาดไปโอ้โหแถวหน้าทะลุแถวหลังบึ้มไปไม่ตายครับผมติดเป็นโล่นะแล้วก็มีอีการรับ damage หรือเปล่าตรงนี้ดูก่อนว่าโกเคสึร่างอะไรโกเคสึร่างสองนะครับทุกคนเฮ้ยร่างสองร่างแรกวะผมดูน่าจะร่างแรกผมขออภัยทุกคนร่างแรกร่างแรกร่างแรกไม่มีการรับ damage นะตรงนี้และโอ้โหตีไว้ผมลูกน้องดรจีนัทระเบิดปืนจักรกลของเขาสวนขึ้นมาบึ้มมาโอ้โหหกหมื่น damage ครับผมแล้วก็คืนจิตบทขยีมาต่อบึ๊บมาโอ้โหสองแสนนะผมและฟูบุกิยัดมาต่อตรงนี้บึ้มมาอีกแสนเจ็ดยังไงและยุงปาดมาดาวจรวดปาดมาหนึ่ง target โอ้โหหนึ่งล้านหกครับผมเหลือสองตัวจะสู้ไหวไหมครับทุกคนมาดูกันนะโอ้โหฟูบุกิตีนไปและคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาเสียงแห่งความหวังครับผมตรงนี้บอกเลยว่าปาดแน่นอนบาทาแรงเงาจากโคเคซี่ครับผมแล้วก็ปาดไปใส่แถวกลางตรงนี้บึ้มมาโอ้โหปาดแถวหลังทะลุแถวหน้า แล้วก็ปาดต่อดาวจรวดใส่ยุงบึ้ม ติดไม่ย่อท้อแน่นอนสำหรับเจ้าจีนอสนะครับผมแล้วคิงก็ติ๊กตอกติ๊กตอกมาอีกครับผมตรงนี้เสียงแห่งความหวัง ยังไงระเบิดไปจากกลจากเจนอสซัดขึ้นมายิง บึ้ม สอง สองหมื่น damage ทุกคน แล้วคืนจิตบทขยีมาต่อผม อีกเจ็ดหมื่นแล้วฟูบุกิปาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาโอ้โหสี่หมื่นเจ็ดพัน damage ครับผม แล้วจังหวะนี้ยุงของฝั่งตรงข้ามซัดคืนมาครับผม ไม่เท่าไหร่แต่ขึ้นจิตบทขยีซัดมาต่อรัวๆโอ้โหยังยืนได้อยู่ทุกคน เพราะว่ายุงเลือดขาวสิบหกหลอดตอนนี้ <laughs> แล้วก็คิงเลือดขาวอีกเก้าหลอดผมบอกเลยว่ายืนยาวๆคนนี้ ยืนทั้งวัน ยืนทั้งวันและคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาทุกคนเพิ่มเลือดมาอีกแล้วผม แล้วก็เพิ่มกระหน่ำดงกระหน่ำแดงมาครับผม เข้าสู่ turn ที่สามผมปาดไปไม่มีลูกไฟใช้ทุกคนตีเป็นธรรมดานะแต่จังหวะนี้ปาดแน่นอนเพราะว่า passive ของคิงปาดใส่ทัตสึมากิไปก่อนละกัน ไม่ตายครับผมมีลูกน้องยุงคอยรับ damage สิ่งแห่งความหวังมาต่อ ยังไงช็อตนี้ ยังไง ไม่ได้ออก skill ครับผมระเบิดปืนจากกลจากเจเนาะซึม แล้วก็คืนจิตบทขยีไล่ ulti มารัวๆกดฆ่าแม่งเลยแล้วกันทุกคนนานเกิน เดี๋ยวผมขอใส่พวกไอ้นี่หน่อยนะ จี โฟ นะทุกคนเพื่อให้เกมมันแบบไม่ไม่ค่อยยื้อนะตอนนี้นะขอดูก่อนว่าตอนนี้จานน็อตโอ้โหเหลือรอบตีอย่างเยอะทุกคนตีผมซัดรวมหมดเลยกันนะฟิลิป ซัดรวมหมดเลยนะตรงนี้มาตีครบทุกคนแล้วกันทุกคนผมบอกเลยว่า จี โฟ เนี่ย <laughs> ผมยังพูดไม่จบเลยทุกคนผมบอกเลยว่า จี โฟ ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยแม่งคือแบบ ของดีมากๆทุกคนฮาคิราชัน ทุกคนดูดิเมื่อกี้เออผมยังพูดไม่จบเลยนะอ่ะ ซัดอีกคนหนึ่งนะอ่ะคุณโตเซอร์นะอ่ะซัดอีกคนหนึ่ง จี โฟ ตัวเดียวทุกคนดูนะ จี โฟ ตัวเดียวเลยปึ๊บ ฮาคิราชันเนี่ยน้องๆ คือมันโกงจริงเดี๋ยวผมตีถึงกล่องสุดท้ายนะแต่ว่าเขาจะเอากล่องสุดท้ายนะก็เหลือตีอีกสามรอบนะ เอาตีคุณเจดแล้วกันตีคุณเจดแล้วกันทุกคนตีคุณเจดนะดู จี โฟ ทุกคนดู จี โฟ ดู จี โฟ เผา แค่แม่งมีในทีมดูดิ เผาบึ๊บ เผาบึ๊บอ่ะผมบอกเลยเผาบึ๊บอืม เผาบึ๊บทุกคนตรงนี้ คือเดือดจัด จี โฟ แล้วยุงป่าต่อโอ้โห คอมโบนรกทุกคนไม่มีใครไหวผมบอกเลยตรงนี้นะไม่มีใครไหวจริงๆอ่ะเหลืออีกสองรอบใครจะเป็นผู้โชคดีมาดูกันนะรีเจอใครก็ซัดคนนั้นแล้วกันนะครับผม ตรงนี้เจอริวๆนะซัดริวๆแล้วกันหกสิบเพชร มา ริวๆมีด้วงครับผมมีซุยริวนะแล้วก็มีทัดทุกคนนะในเซิร์ฟเวอร์นี้ต้องมีทัดทุกคนนะ จี โฟ เฮ้ย ยุงยังไม่ได้ปาดเลย อันสุดท้ายจะเป็นใครผมคนสุดท้ายเป็น ดี แซด ดี เอ็น แซด วาย นะคนสุดท้ายผมซัดไปเลยครับผมแปดสิบเพชร ขออนุญาตโอ้มีหมาเฝ้าบ้านนะครับผมแล้วก็มีเป็นยุงกับทัตสึมากิเอ้ยคนนี้ก็ตึงนะเนี่ยทุกคนถ้าเติมหนึ่งทัศนี่ก็ตึงทุกคนนะถ้าเติมหนึ่งทัศเนี่ยโอ้โห ได้สูได้สีนะครับผมตรงนี้แล้วทัตสึมากิเขาเป่ามาก่อน แล้วก็ฟูบุกิเป่ามาต่อยังไง หนึ่งแสน damage ระเบิดจาก จี โฟ ผมรัวๆดาวจรวดจากยุงแดงซัดขึ้นมาบึ้มบาหูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับผมและขึ้นจิตบทขยี้ยัดมาต่อ ยัดมาต่อยัดมาต่อทัตสึมากิยัดมาต่อ ยัดมาต่ออีกสี่หมื่น damage ครับผมระเบิดกันไปโอ้โหผมบอกเลยระเบิด จี โฟ นี่แรงมากทุกคนยิ่ง part สองจะ turn ที่สองก็จะระเบิดอย่างนี้อีกนะคือเดือดจริงๆทุกคน รอดูเลยดาวจรวดในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเก้าผมเนี่ยมี จี โฟ part สองอีกหนึ่งคนนะ โคตรสุดโคตรอันตรายทุกคนจริงๆเสียงแห่งความหวังบึ๊บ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 มา บึ๊บบึ๊บบึ๊บมาและ จี โฟ คืนแสงคลั่งเลเซอร์ฉีดหน้าไปติดไม่ย่อท้อครับทุกคนสับหมาเฝ้าบ้านแมนโดนระเบิดกันไปเรียบร้อยครับทุกคนโอ้โห ก็ครบจบนะครับทุกคนวันนี้นะเป็นประมาณนี้ครับผมใครอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้พิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันได้นะแล้วก็วันนี้มีกิจแบบคุซันนะครับผมก็สามารถไปซื้อหินตรงนี้ได้นะครับผมสำหรับใครที่มีลูกแก้วดงลูกแก้วด้วงนะทุกคนนะสามารถไปซื้อหินตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือลูกแก้วโกเกสึนะลูกแก้วฟินิกแมนอะไรเงี้ยไปซื้อหินมาปลุกตื่นได้เลยนะครับผมคลิปนี้เป็นประมาณนี้ครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ